บนใช้สี 811 812 หรือว่า 911 912 ได้นะคะ ผมก็จะออกมาเป็นโทนเทาๆโทนเย็นนะคะ ทีนี้ตรงปลายจะเป็นโทนอุ่น ทุกคนจะสังเกตได้ 2 โทนจะต่างกันนะคะ ทีนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star แล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการทำไฮไลท์หรือว่าการฟอกสีผมที่ฟอกออกมาแล้วได้สีส้มนะคะ มี 3 ทางเลือกด้วยกันนะคะ เอาแบบจริงๆมันมีหลายทางเลือกแต่แบบง่ายๆที่สุดยกให้ 3 ทางเลือกนะคะ การกัดสีส้มกัดเราได้ผมสีส้มนะคะ ให้กัดต่อ 1 หรือว่า 2 ครั้งนะคะ อีกเพิ่มอีกนะคะ ใช้ไฮโดรเจนประมาณ 6% ต้องดูความแข็งแรงของเส้นผมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แข็งแรงมันแบบว่ายุ่ยอะไรอย่างนี้แล้วก็คือหยุดก่อนนะคะ แล้วก็เว้นประมาณ 4 อาทิตย์นะคะ 1 เดือนแล้วค่อยก็ทำการใหม่ ทำการกัดสีผมใหม่ ให้น้ำมันธรรมชาติของเส้นผมออกมาบำรุงเส้นผมก่อนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการบำรุงต่างๆ แต่ถ้าเส้นผมแข็งแรงพอแล้วนะคะ ก็จะมีวิธีแนะนำก็ มันเป็นสีส้มอยู่กัดเพิ่มอีก1ครั้งให้มันหายให้มันออกสว่างกว่าเดิมนะคะ ให้มันออกสีประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราใส่เบอร์ 912 ไปนะคะ หรือว่า 911 นะคะ เคลือบทับไปเลยนะคะ มันก็จะได้สีหม่นๆนะคะ ถ้าทุกคน คุณผู้ชมเห็นผมสไตล์อยู่ตอนนี้เป็นสี2โทนนะคะ ไม่นับสีดำก็จะเป็น2โทน อันนี้คือโทนอุ่น อันนี้คือโทนเย็น โทนเย็นด้านบนนะคะ การใช้สีโทนเย็นด้านบนใช้สี 811 812 หรือว่า 911 912 ได้นะคะ ผมก็จะออกมาเป็นโทนเทาๆโทนเย็นนะคะ ทีนี้ตรงปลายจะเป็นโทนอุ่น ทุกคนจะสังเกตได้2โทนจะต่างกันนะคะ ทีนี้ตรงปลายนะคะ ถ้าใครอยากได้สีแบบปลายๆแบบนี้นะคะ ใช้สี 813 หรือว่า 913 นั่นเองนะคะ โทนออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆมันจะส้มกว่านี้อีกนะคะ ถ้าเราไม่โทนนะคะ โทนสีออกมาเคลือบสีใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ส่วนมากหลายๆคนมองหาสีตรงนี้มากกว่านะคะ อันนี้สตาร์ทำเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างนั่นเองนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจริงๆแล้วสตาร์อยากได้สีแบบนี้นะคะ ทีเนี้ยสตาร์ทำให้เป็นตัวอย่างดูก่อนว่าเห็นความต่าง เดี๋ยวคราวหน้าถ้าสตาร์ทำสีเทาหมดเลยนะคะ หม่นหมดเลยทั้งโคนและปลายนะคะ ก็จะใช้สีเบอร์ 912 นั่นเองนะคะ แล้วถ้ามันยังส้มยังแดงมากๆนะคะ ยังแบบว่ายังหม่นไม่พอนะคะ ให้คุณผู้ชม drop สีนะคะ บีบสีเบอร์.21 ไปนะคะ เพราะมันมีความเป็นเม็ดสีฟ้าอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ drop ลงไปประมาณสัก 5 กรัมนะคะ บางทีเราจะอธิบายแล้วมันจะไม่ค่อย รู้ว่าเราต้องใส่มากเท่าไหร่เราต้องดูว่าความเป็นสีผมของเรามันส้มมากแค่ไหนนะคะมันแบบออกส้มมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าส้มเยอะก็ใส่ลงไปเยอะอีกนิดนึงนะคะต้องทดลองใช้นะคะเพราะสตาร์ไม่เห็นเส้นผมของคุณผู้ชมสตาร์ก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันต้องใส่กี่กรัมแต่ว่าลองน้อยๆก่อนลอง5กรัมก่อนทำไมถึงลองเยอะเลยไม่ได้เพราะว่าผมมันจะ turn ผมมันจะกลายเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะเราต้อง balance กันนะคะอันเนี้ยก็อยากจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะว่าถ้าอยากได้สีหม่นมันไม่ได้ยากเลยเราลองทำดูก่อนช่อเล็กๆถ้าเกิดสมมติว่าเราผสมสีแล้วมันหม่นไม่พอก็เติมอีกนิดนึงแค่นั้นเองนะคะแล้วการที่อยากได้สีหม่นนะคะไม่ต้องใช้ไฮโดรเจนที่สูงนะคะไฮโดรเจน 6% ถือว่าใช้ได้ดีมากๆนะคะเพราะว่าเราฟอกให้มัน light แล้วเนาะเดี๋ยวสตาร์หาสีที่แบบมัน bright สีที่สว่างนะคะ อย่างสีนี้นะคะสีนี้สีค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะคะถ้าฟอกได้สีนี้แล้วนะคะก็เอาสีหม่นใส่แบบไฮโดรเจน 6% ถือว่า ออกมาได้สวยมากๆนะคะอันนี้ สีที่สตาร์ใช้นะคะเบอร์ 93 นะคะน้ำตาลทองแต่ถ้าสีเบอร์ลิน่านะคะเบอร์ลิน่าจะอยู่ที่ A34 นะคะสตาร์จดไว้เพราะว่าที่เมืองไทยมีเบอร์ลิน่าขายแล้วก็ใช้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะสตาร์ก็เลยอยากจะมาบอกมาเปรียบเทียบสีให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะใครที่อยากได้สีหม่นเดี๋ยวสตาร์จะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างในช่องคำอธิบายนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากดูสีผมที่เป็นการทำไฮไลท์ด้วยตัวเองสตาร์ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะใส่ลิงก์ใส่ playlist ไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไป search ไปค้นหาดูได้ถ้ามีคำถามก็ส่งเข้ามานะคะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะคะสตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกับสตาร์ใหม่ในวิดีโอหน้านะคะมาดูว่าสตาร์จะพูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็สีผมแบบไหนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่อง Starbeauty Brighton นะคะ สวัสดีค่ะ